ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นแต่ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นผู้ชายน้องให้เจ็บใจละอายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอายมา บัดที่สุดน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้แล้วจนว่ายังเสียแล้วก็เจ็บใจรอขอบ่เห็นก็พัดมาพออายมารอให้น้อยอยู่ข้าง นัดกันอยู่ข้างสไลด์ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึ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 งอะเด้งดึง ตกตะลึงไอ้มีกูแล้ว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 ใจแป๋วให้บ่เศร้าจิตใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องว่าเห็นเจอสัญญาและเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นผู้ชายน้องให้เจ็บใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอายมา วันที่สุดน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้ๆจนว่ายังเสียแล้วก็เจ็บใจรอขอบ่เห็นก็พัดมาพออายมารอให้น้อยอยู่ข้าง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างแดงดึงอะแดงดึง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 อะแดงดึง ตกตะลึงไอ้มีกูแล้ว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 ใจแป๋วให้บ่เศร้าจิตใจเราเขามาเป็นคู่ดอกเย็นโดอยู่ข้างแดงดึงตกตะลึงน้องว่าเห็นเจอสัญญาและเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่นครับที่ให้โอกาสหมอลำเสียงวิหคขอบคุณเสียยุทธครับที่เป็นอ่าให้โอกาสกับหมอลำเสียงวิหคครับผมได้มาพอๆกับพี่กับน้องเอาอีหละบอกกับพี่น้องในลูก
อืม
โอ้ย ห้องข้างห้องเนี้ยแตกสิสวดออกมาดอก เงียบให้เงียบขาดละเว้ยร้านข่อยแล้วบ่มีสมาธิอยู่
โอ้แต่ละมือแต่ละเวเดเนาะเขามา
สวัสดีค่ะน้องอหย่างไรยาย
อ่าซื้อเจ้าของแม่นั่ง
จูนจูนจูนกัน
จูนก่อน หลานตื่นเสียงอีนั่งนั่นมึงเนี่ย
สวัสดีครับบอสนุเสียงวีหกครับ
ว้าย นกน่ะพอเธอตัวนั้น
เอ้าบอสนุหนูบอกว่าบอสนุ
เหรอ
คอยบอกแล้วมาเย้หัวตบหูหลายมันบ่ได้ยิน
กูก็ต้องจูนไหม
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวีหกค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ อีหลาน้อยขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความหักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุคนด้วยค่ะ
จ้าขอบคุณกำลังใจ โอ้คุณนายดิ
เอ้ยหัวตาถอด เออ
ห้องห้องรถขันมีปัญญาห้องหอนมือเสา
เอา
เอออีหลาฝากพี่น้อง
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้อีหลาใน
ค่ะอีหลาน้อยขอฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้อง
ชาวพัทยา
ชาวพัทยาเนี่ยเด้อค่ะ ขอเสียงพี่น้องพัทยาแน่จ้า ขอบพระคุณค่ะ
นี่กำลังใจ
คอยบอกแล้ว
อืม เออ
คอยบอกแล้ว
ว่า
มืออื่นเล่นนี่อีกมือนึงก็ยังว่า
เออ เมื่อนี่เมื่อนี่เขามาเล่นสอดแจงเป็นบอ
บ่
ฝากทุกคนนะครับไปมอมเหล้าพี่หลิมกับอาจารย์ยาให้ค่อยหน่อย
อ่า
บ่เป็นอย่างนี้
พี่หลิมมือมิก
มือนี่เป็นบ่
เออ
ถ้าสมมติมือนี่เขาเล่น
เออ
เขาเล่นแบบสไตล์ล้ำไงเป็นบ่ล้ำหมู
เออ
ขั้นมือได้เล่นนี่อีกเขาเล่นสไตล์ล้ำซิ่งเลยฮะมือ
ยาวอย่างเดียวเป็นบอ
แนวแยงเดียว
เอาอีหลาฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้
คุณย่าว่าพูดแล้ว
บอหรอกบอก
คุณย่าพูดสองครั้งแล้ว
ขอโทษค่ะ
พี่อีฟ
ไม่หยัง
บอกแล้วอย่ามอมเหล้าย่า
ครับจะได้กับฝากหลานหน่อยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องครับนี่คือน้องอาไอสกุณาพรครับเอานะครับฝากหลานหน่อยไว้แล้วนะครับมาที่นี่สีน้ำผ้าพี่น้องไปพบพ่อครับหัวหน้านมผู้นำทีมงานนี่คือพระเอกเสียงวิหกนกพงศกร